ฉันเคยเห็นคนไทยเทน้ำอัดลมใส่ถุงที่มีน้ำแข็ง ซึ่งฉันคิดว่านั่นมัน Amazing มากแล้วนะ แต่พอฉันมาเจอเครื่องทำวุ้นเครื่องนี้ ซึ่งมันสุดๆไปเลย Thailand สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา ถ้าเราจะพูดถึงเครื่องดื่มที่กินดับร้อนของเมืองไทยเราแล้ว ก็มีมากมายหลายอย่างนะครับ แล้วแต่ความชอบส่วนตัวของแต่ละคน บางคนก็ชอบชาเย็น ชามะนาว หรือน้ำอัดลมก็ว่ากันไป แต่สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็มีเครื่องดื่มแบบพิเศษมานำเสนอเพื่อนๆ เพื่อจะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆในประเทศเมืองร้อนของเรานั่นเอง นั่นก็คือวุ้นน้ำอัดลม โดยกรรมวิธีการทำก็เพียงนำน้ำอัดลมลงไปแช่ในถังที่มีน้ำแข็ง แล้วก็ส่ายไปส่ายมา อย่างในคลิปนะครับ แล้วเราก็จะได้วุ้นน้ำอัดลมไว้กินแก้ร้อนได้แล้ว ซึ่งบางคนอาจจะมีวิธีอื่นก็สามารถทำได้เช่นกัน ทีนี้เราลองไปดูนะครับว่าชาวต่างชาติ พวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เมื่อพวกเขาได้เจอกับนวัตกรรมเครื่องทำวุ้นน้ำอัดลมของบ้านเราที่ขายในประเทศไทย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ด้วยความรักจากรัฐเตลูกูของประเทศอินเดีย ถึงพ่อค้าแม่ค้าริมถนนทุกคนบนโลก ฉันขอโค้งคำนับ รักประเทศไทย วัฒนธรรมที่เหมือนกันกับเรา คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ใครช่วยกรุณาบอกเหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังว่า ทำไมพวกเขาถึงต้องตีขวดเครื่องดื่ม หลังจากที่เอาขึ้นมาจากถังนั้นด้วย ที่เปิดในตอนแรก ฉันอยากรู้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงมาก ใครรู้โปรดบอกฉันที อย่าลืมที่คุณจะกระจายความรู้เหล่านี้ให้ทุกคนได้รับรู้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเคยเห็นคนไทยเทน้ำอัดลมใส่ถุงที่มีน้ำแข็ง ซึ่งฉันคิดว่านั่นมัน Amazing มากแล้วนะ แต่พอฉันมาเจอเครื่องทำวุ้นเครื่องนี้ ซึ่งมันสุดๆไปเลย Thailand คอมเมนต์ต่อมานะครับ เพียงแค่ใส่ขวดน้ำอัดลม สอง ลิตร ลงในช่องแช่แข็ง สามสิบ นาที แล้วเอาออกคุณก็จะได้น้ำแข็งบดกับน้ำอัดลม พอสำหรับสังสรรค์กับเพื่อนๆอีก สิบ คนอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ แม่ของฉันก็เคยทำสิ่งนี้เช่นกัน เธอเพิ่งซื้อน้ำอัดลมและใส่มันลงในช่องแช่แข็ง จากที่มันดูเหมือนของเหลว หลังจากที่คุณเปิดมันออกมา มันก็กลายเป็นวุ้นน้ำแข็ง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แต่ฉันคิดว่า พวกเขาแค่ขายโค้กในถ้วยที่มีน้ำแข็งเท่านั้น มันก็อาจจะไม่ต่างจากการกดจากตู้อัตโนมัติ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเคยไปเมืองไทยเมื่อตอนฉันอายุยังน้อย ฉันชอบที่จะเห็นขวดสีน้ำอ่อนๆหลากสีเหล่านี้ พ่อของฉันเคยซื้อเครื่องดื่มขวดนี้ในช่วงปีใหม่และแบ่งให้กับทุกคน แต่ณวันนี้ในสิงคโปร์มีจำหน่ายแค่ขวดพลาสติกเท่านั้น ไม่มีขวดเครื่องดื่มแบบนี้ มันทำให้ฉันนึกถึงพ่อของฉันเหมือนกัน ที่ตอนนี้เขาเพิ่งจากไปเมื่อเก้าเดือนก่อน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูสิ่งนี้และเปรียบเทียบกับเครื่องผสมโซดาของอินเดีย มันอาจจะเหมือนสวรรค์สำหรับนักชิม และต้องคำนึงถึงในแง่ของสุขอนามัยด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันมีชื่อเครื่องดื่มว่าอะไร ใครเป็นผู้ผลิต มีใน AliExpress Alibaba หรือ Wish มีขายหรือไม่ ฉันจะหาได้ที่ไหน โปรดบอกฉันที คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในประเทศอินเดีย เขาจะล้างมือด้วยเครื่องดื่ม แล้วเทลงบนถ้วยของคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันจะหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง ช่วยตอบฉันที ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ว้าว มันเหมือนเป็นการทำให้โค้กเย็นจัด แล้วทำให้น้ำโค้กช็อก จนกลายเป็นสมูทตี้ นั่นมันเป็นความคิดที่ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันเป็นความคิดที่สร้างสรรค์จริงๆ ขั้นตอนการเคาะขวดเพื่อเปลี่ยนน้ำอัดลมเป็นสมูทตี้ ทำให้รู้สึกถึงความสามารถ ซึ่งมันเป็นความคิดค่อนข้างดีมาก การสังสรรค์อาหารไทยข้างทาง คอมเมนต์ต่อมานะครับ โค้กที่ใส่น้ำแข็งจะสูญเสียรสชาติ และถ้าคุณเขย่า และมันก็จะมีแก๊สเกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ พระเจ้าช่วย ฉันชอบโซดาสีเขียวแฟนตา ฉันหวังว่าพวกเขาจะขายที่นี่ในอเมริกา คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันแค่เริ่มดูวิดีโอตอนนี้ ฉันก็ไม่รอช้าที่จะหยิบเครื่องดื่มในตู้เย็นของฉัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ครอบครัวของฉัน คิดว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายและเป็นความคิดที่ดีเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันเป็นกรรมวิธีการทำที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่ง และความจริงที่ว่า พวกเขาใส่ผ้าไว้รอบๆ เพื่อช่วยให้มือของคุณไม่เย็นจัดจนเกินไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ และไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเครื่องดื่มเหล่านี้ เพราะปกติฉันดื่มแต่เวอร์ชั่นเบียร์ เบียร์วุ้นเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่สงสัยว่ากระบวนการนี้ทำอย่างไร เครื่องดื่มอยู่ในจุดที่แช่แข็ง การกวนหรือส่ายเล็กน้อยในถังน้ำแข็งใดๆ ทำให้เกิดผลึกน้ำแข็งที่ยังคงทำปฏิกิริยาต่อไป คุณสามารถทำเช่นนี้กับเครื่องดื่มอื่นๆก็ได้ ใส่ลงในช่องแช่แข็งเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วเคาะด้านล่างของพื้นผิวที่แข็งแรงของขวด หนึ่งถึงสอง ครั้ง คุณก็จะได้เครื่องดื่มที่เป็นสมูทตี้ที่อร่อยแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันประทับใจอุปกรณ์ที่พวกคุณกำลังใช้อยู่เป็นอย่างมาก นั่นเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้ฉันสดชื่นอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เครื่องดื่มและอาหารไทยแสนอร่อย เพราะนี่คือสตรีตฟู้ด Thailand น้ำอัดลมในเครื่องแช่แข็งนั้น ดูเหมือนว่ามันกำลังเต้นอยู่เลย มันน่ารักมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันรักแฟนต้าแบบดั้งเดิม ทำให้ฉันนึกถึงบ้านของฉันที่แอฟริกา คอมเมนต์ต่อมานะครับ เกร็ดน่ารู้ วิธีที่พวกเขาใช้สามารถทำได้ที่บ้าน โดยใช้แค่ช่องแช่แข็ง และขวดพลาสติกเท่านั้น สำหรับเครื่องดื่มแก้วโปรดของคุณก็สามารถทำได้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันอยากไปเที่ยวประเทศไทยเร็วๆนี้ ฉันหวังว่าจะได้สัมผัสกับความ Amazing เหล่านี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันสุดยอดมาก คำทักทายจากเม็กซิโก คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ขวดแก้วน้ำอัดลม ฉันรู้สึกคิดถึงเรื่องราวอดีตมาก เพราะทุกวันนี้ขวดน้ำอัดลมพลาสติก เป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า นี่มันเป็นอาหารเครื่องดื่มข้างทางในประเทศไทยอย่างนั้นเหรอ นั่นมันเป็นเพียงน้ำอัดลมธรรมดาที่กลายเป็นสมูทตี้ภายในไม่กี่นาที สุดยอดไปเลย ที่สำคัญ ฉันได้กินอาหารข้างทางของประเทศไทย ซึ่งมันอร่อยมากอย่าบอกใคร และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า พวกเขาใช้และทิ้งพลาสติกจำนวนมากที่นั่น เป็นความคิดที่ดีที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำขวดมาใช้ใหม่นะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ กับนวัตกรรมเครื่องทำวุ้นน้ำอัดลมของเรา ที่เราเห็นจนชินตา แต่ไม่ธรรมดาสำหรับนักท่องเที่ยว เช่นเคยนะครับ ก่อนจบคลิป แอดฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าให้เลือกระหว่างน้ำอัดลมใส่น้ำแข็ง กับน้ำอัดลมที่เป็นวุ้น เพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาดเกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ